สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเช้านะครับหุ้นไทยเช้าของวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับสำหรับหุ้นไทยเช้าวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 14 วันวาเลนไทน์นะครับดอกกุหลาบสีชมพูสีแดงสีแดงนะครับ <laughs> สีแดงมาฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่อง VIP tammada ก็จะมาวางหุ้นไทยเช้านะครับให้ชมวันละ4 คลิป 4 รอบนะครับหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับหุ้นไทยเช้าก็ 10:05 น.นะครับช่อง 9 เท่านั้นนะครับ ส่วนหุ้นไทยเที่ยงก็เที่ยงครึ่งหุ้นไทยบ่ายก็บ่าย 2:30 น.หุ้นไทยเย็นก็ 4 โมงเย็น 40 นาทีละลานี้นะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันเท่านั้นนะใครชอบใครชนใครจะนำไปใช้อย่างอื่นก็พิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ วันนี้เราก็มาเช้านี้มีอะไรบ้างเราก็มาเริ่มชมได้เลยนะครับ มีอะไรมาฝากนะครับแทนคำขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับเราก็มาชมกันเลยนะครับวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับ 2567 นะครับ หุ้นไทยเช้าออก 10:05 น.นะช่อง 9 เท่านั้นนะครับเด่นเน้นบนนะครับ 4 5 6 7 นะ เน้นที่ 5 กับ 6 นะครับส่วน 4 กับ 7 เป็นตัวรองนะครับ 4 5 6 คู่กับ 8 9 0 1 นะครับ 8 9 0 1 นะ 4 5 6 นะครับ ประมาณนี้นะครับ 4 5 6 ขอเน้นที่ 5 กับ 6 นะ เน้นที่ 5 กับ 6 ครับ ส่วนคู่ของเขาก็อยู่ตามนี้นะครับอยู่ตามนี้นะครับตามนี้นะครับ มาจับคู่กันคราวนี้4 8 8เอาตัวเด่นก่อนนะ 5 8 8 5 5 9 9 5 5 0 0 5 5 1 1 5 นะครับ 6 8 8 6 6 9 9 6 6 0 0 6 6 1 1 6 นะครับส่วนตัวรองก็คือ 4 กับ 7 นะครับ4นะ กับ 7 นะครับ คู่ของเขาก็เหมือนกันนะครับ 8 9 0 1 ถ้าเกิด 4 กับ 7 มานะส่วนชุดวินนะครับ4 5 8 9 0 1 นะครับ ตามนี้นะครับวินนะ วินนะครับ ครับ เราเน้นที่ 5 นะครับเราก็มาดูที่ 5 นะครับ 5 นะฮะ นี่ 5 นะครับส่วน 6 ก็เป็นตัวรองนะครับส่วน 4 กับ 7 ก็เป็นตัวรองนะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนสาย แต่คู่นะครับ ส่วนสายรูดนะเอาไปนู่นนะ เอา สายรูดนะครับรูดที่5นะครับ ลอง นะครับ6นะตามนี้นะครับ5กับ6นะครับ ตามนี้นะครับเน้นที่5นะ6เป็นตัวรองนะครับประมาณนี้ส่วน เน้นบนนะครับทั้งหมดนี่นะกันล่างด้วยก็ได้นะครับใครจัดล่างได้ก็จัดไปนะครับกันไว้นะครับ เราเน้นที่5แล้วก็มาดูที่สาย5นะครับ58 59 50 51ราวๆนี้นะครับส่วนรูดวิ่งก็รูดที่5เป็นหลักนะครับส่วน6ก็เป็นรองนะครับส่วน4กับ7นะครับก็ใครชอบก็จัดไปนะครับ4กับ7นะตามนี้นะครับ หุ้นไทยเช้านะครับหุ้นไทยเช้านะครับตามนี้นะครับหุ้นไทยเช้า พบกันใหม่นะครับหุ้นไทยเที่ยงนะครับสำหรับหุ้นไทยเช้าก็ 10:05 น.นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับแนวทางก็ มา ตามนี้นะครับชนชอบค่อยจัดนะไม่ชนไม่ชอบก็ลื่นลมเพื่อความบันเทิงนะครับเอาให้ดูอันทิ้งท้ายด้วยอันหนึ่งนะครับเอามาแวบดูนะครับแวบดูนะทิ้งท้ายนี่นะครับตามนี้นะ หุ้นไทยเช้านะครับอันเดียวกันนั่นแหละอันเดียวกันเพียงแต่ว่า อันนี้ มันดูกว้างขึ้นนะครับ จะจดไป capture หน้าจอไว้ก็ได้นะครับ capture หน้าจอไว้นะ capture หน้าจอไว้มองเห็นนะ มองชัดนะครับตามนี้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงครับสวัสดีครับ